<coughs>
ก็เอาละครับขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยครับอยู่ผม Gtm Gamer ในช่วงเล่าประสบการณ์ผีของแฟนผมนะครับ ครับผมยูกิ สวัสดียูกิคือแฟนผมเองครับแนะนำตัวว่าชื่ออะไร
ครับผม ยูกิครับผม
ครับก็อันนี้จะมา เล่าเรื่องประสบการณ์
เราประสบการณ์ผีสามตัว ครับผม
เออ
<coughs> เออเออ
ถ้างั้นเริ่มเลย
ก็คือ
อ่ะเริ่มเลยครับ
ก็คือ ที่เจอก็คือประมาณแบบว่า ตอนเด็กๆจะเป็นคนที่มีเซนส์มีเซนส์อยู่แล้วแต่แล้วคือแล้วอยู่อ่ะคือเซนส์หายแล้วมีอยู่อ่ะช่วง ช่วงมสี่อะ ช่วงเทอมแรกอยู่ๆเซนส์ก็กลับมาพร้อมกับการที่เราเห็นผีที่บ้านแต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรก็แรกๆนึกว่าจะประมาณแบบ อ่า ผีอ่า ผีบ้านผีเรือนผีบ้านผีเรือนอะไรประมาณ อือ แต่แบบ พอแบบ พอคิดไปอย่างนั้นแล้วอยู่ๆเราก็มี ประมาณแบบว่า คือด้วยความที่ว่าเราไม่เคยเจอประมาณแบบว่าโดนผีอำ คือไม่เคยเจอมาก่อนเลยแล้วคืออยู่ๆเราก็มาโดนผีอำ ประมาณ อำครั้งแรกก็กำลังคิดว่าคิดไปเองหรือเปล่าหรืออะไรประมาณ ก็ ตอนที่อำก็จะประมาณอาการก็จะประมาณ จะเป็นเหมือนแบบแสงที่ลอยเข้ามาจากหน้าต่าง แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าตอนนั้นมันเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่น อืม ก็คิดว่า เหมือนไฟรถที่มันส่องเข้ามาหน้าต่างอะเออ แล้ว แล้วคือแล้วคือมันแบบรู้สึกตัวนะกะว่าจะขยับแต่ขยับตัวไม่ได้ รู้สึกแบบหายใจไม่ค่อยออก อึดอัด แล้วพอจากนั้นพอดิ้นพยายามที่จะดิ้นดิ้น ดิ้นดิ้นดิ้นพอดิ้นหลุดก็ลุกขึ้นมานั่งก็มาคิดว่าเออ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น แล้วพอจากนั้นอะมาวันที่สองวันที่สองเป็นอีก แต่วันที่สองมาพร้อมกับเสียง ที่ลอยเข้ามาด้วยก็เลยแบบ อ๋อใช่แล้ว มันต้องใช่แล้วแน่ๆพอหลังจากนั้นก็แบบไปคุยลองไปคุยกับแม่แต่ว่าพอไปคุยกับแม่เหมือนแม่ไม่เชื่อแล้วก็แบบ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้วก็แบบอ๋อโอเค เราก็เลยไม่พูด แล้วพอจากนั้นเราก็เป็นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ จนเราไปเล่าให้ยายฟังแล้วยายก็ไปเล่าให้แม่ฟังอีกที แม่ก็เลยแบบเชื่อแล้วก็มาถาม ว่าเออว่าเป็นยังไง แล้วพอจากนั้นน่ะแม่ก็พาเหมือน พาไปหาร่างทรงประมาณเนี้ย แล้วคือ ไปหาร่างทรง แล้วคือตอนที่ไปอะมันก็จะเป็นตอนนั้นคือต้องประมาณเป็นหลังเลิกเรียนหลังเลิกเรียน คือตอนนั้นฝนตกคือรู้สึกแบบ ฝนตกแรงมากคือไม่รู้นะว่าแบบ คือตอนนั้นอะรู้สึกเหมือนประมาณว่าเหมือนมีคนตามไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่า คือตั้งแต่แบบก้าวขึ้นมาบนรถแล้วก็แบบ นั่งไป ไปหา ร่างทรง แล้วคือไปถึงแบบ พอไปถึงอะ คือมันรู้สึกแบบหนาวหนาวสั่นๆยังไงไม่รู้พอเข้าไปก็แบบโอ้โหสั่นใหญ่เลย สั่นสั่นแบบ สั่นมากอะ จนแบบแม่ดูออกอะเออ คือก็เลยต้องแบบขอแม่ว่าแม่ออกไปข้างนอกนะ แบบอาการแบบมันไม่ไหวอะ แล้ว พอมาถึงคิว ก็เลยแบบแม่ก็เล่าให้ ร่างทรงแกฟังว่าเออว่าอาการเราเป็นยังไง แล้วพอจากนั้นแกก็เลยประมาณแบบขอจับมือนะ โดยการที่แบบว่าแบบ ถ้าถ้าปู่แกอะ ถ้าร่างทรงแกคือจับมือแกจะบอกว่า ถ้าจับมืออะ อย่า อย่าถือสาอะไรปู่นะอะไรสักอย่างนี่แหละแกพูดแล้วคือเราต้องตอบว่าค่ะ ค่ะ แบบเพื่อที่จะไม่ให้อะไรอะให้อะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วทีนี้ เราก็เลยแบบ อ่า พอแกจับใช่ไหมเราก็เลยแบบพยายามคิดภาพตอนที่เราเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราแล้วแกก็พูดขึ้นว่า เอออีนางนี่มีผีนางไม้ตามนะสามตัว คือเรารู้ว่า ด้วยความที่ว่าเรารู้ว่าเราโดนตามแต่เราไม่ได้คิดว่า อาจจะมีประมาณสามตัวเราก็แบบ โอ้โห แบบสุดเลยทุกคนที่นั่งแถวนั้นน่ะคือประมาณแบบ ขนลุกไปตามๆกันน่ะ
อืม
แล้ว <coughs> แล้วคือแกก็เลยว่า แก ประมาณว่าแกให้กระดาษกระดาษไปเขียน ตัวเลข ตัวเลขให้เลือกเขียนตัวเลขประมาณ1 ถึง 60แล้วคือให้แอบแอบไปเขียนแล้วห้ามให้ใคร ก็เลยแบบ แอบไปเขียนแล้วคือตอนนั้นอะคือเราเขียนเลขเก้าแอบไปเขียนไม่มีใครเห็นไม่มีใครมองเลยด้วย แล้วคือพอเรากลับเข้ามาแล้วแกก็ แบบให้เราแบบซ่อนกระดาษไว้ เออแล้วก็ซ่อนกระดาษไว้ แล้วพอจากนั้นอะมันก็จะมีประมาณแบบกระดาษกระดาษเหมือนเราเล่นไอ้อะไรอะ ไอ้นั่นอะ
จรวด
ปิงโกอะไร
ของตัวบิงโก
เออนั่นแหละ ประมาณนั้นอะว่าจะเป็นเลขสุ่ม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 อะ แล้วคือถ้าแบบไปไหนมีก็แบบให้บอกว่าใช่ถ้าไปไหนไม่มีก็บอกว่าไม่เออ แล้วแกก็ให้แบบพูดท่องนะโมแล้วก็พูดตามแกคือเราก็ทำทำทุกอย่าง คือหลังจากนั้นน่ะแกก็หยิบ หยิบ หยิบแล้วก็บอกว่าใช่หรือไม่ใช่พอเราพูดเสร็จปุ๊บ แกก็เริ่มแบบ เอาเหมือนประมาณแบบว่า เอากระดาษอะ เอ้ยไม่ใช่กระดาษดิเป็นกระดานกระดานไม้อะ แบบมาเขียน มาเขียนเป็นเลขเก้า คือเลขเก้าอะคือเราเขียนเราชอบเลขเก้าเว้ย แล้วคือแบบพอจากนั้นก็วักให้เราดูแล้วก็บอกว่าเนี่ยผีมันบอกมา ก็เลยแบบอ๋อ แบบโอ้โหเลย
อืม
ก็เลยแบบเออเชื่อเชื่อว่าเออมันใช่มันใช่จริง คือแบบมันต้องใช่แล้วแหละ แล้วคือแกก็เลยบอกว่าเออต้องไม่ทำอย่างนี้นะต้องไม่ทำอย่างนี้นะแต่ปัจจุบันอะคือเราก็ ยังไม่ได้ทำหรอก ปัจจุบันก็ยังไม่ได้ทำพอกลับบ้านมาแล้วก็ ประมาณแบบกลับบ้านมา คือเขาก็ประมาณแบบ เหมือนแบบ ยิ่ง ยิ่งเราอะต้านต้านเขาอะยิ่งเราอ่ายิ่งเราต้านเขาเขาก็จะประมาณแบบ แบบ ทำแรงเอาคืนแบบแบบแรงมาก คือหลังกลับบ้านมาเขาก็มาอำมาอำเรา เราอีก โดยมาเหมือนเดิม แล้วก็ พอหลังจากนั้นประมาณสักประมาณ สี่ห้าวันสี่ห้าวันเขาก็มาอำอีกแต่อำอำครั้งเนี้ยเขามาให้เห็นเป็นตัวเป็นตน คือ คือตอนนั้นอะคือเรากลัวเรากลัวเรากลัวมากเลย คือแบบโอ้โหถ้าจะขนาดนี้
อือฮึ
แล้วแต่ว่าช่วงนี้เราก็ไม่ค่อยที่จะแบบได้ไอ้นี่แล้วเพราะว่า เราก็ไม่ค่อยนี่ประมาณว่าสัมผัสได้เพราะว่าเขาไม่ให้เห็นนะ ถึงแม้ว่าจะสัมผัสได้ก็จะสัมผัสได้ว่าความรู้สึกความอึดอัดอะไรประมาณ ครับจบแล้วครับ
เอานะทุก
ขอแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวแล้วกันนะครับ
คน ที่ผมแบบ ไม่แบบตื่นเต้นหรืออะไรนะ คือผมฟังจน นางเล่าให้ฟังแบบจนผมแบบ พูดไม่ถูกอ่ะเนี่ย แล้วตอนนี้ผมก็แบบ ไง พูดยังไงดีวะ
<laughs> ยังไงแล้ว
คือมันชิน กับเรื่องนี้ใช่ไหมเพราะว่าอ้วนก็พูดให้ฟังทุกวันว่าบางทีก็พูดไปเรื่องนี้บ้างเรื่องนี้บ้าง ใช่ไหมล่ะ
อ่า อ่ะฮะ
แล้วไม่แล้วแบบเป็นที่แบบโอเคเราก็ไม่ได้ตื่นเต้นนะเพราะว่าเราตื่นเต้นในช่วงแรกนะ เราก็ถามว่าเป็นอะไรบ้างไหมแต่ก่อนแต่ตอนนี้แบบโอเคเรานั่งฟัง ก็ที่เห็นผมนิ่งๆเพราะผมฟัง บ่อยมาก นะ
แต่ประสบการณ์ต่อไปก็แบบ ใครอยากเล่าประสบการณ์ต่อไปก็มาเล่าได้ เข้ามาที่เพจนะเข้ามาที่เพจเลยแหละ
ทักไปเดี๋ยวผมส่ง Discord ให้ ได้มีประสบการณ์มาแชร์กันนะ แล้วก็วันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะชอบหรือกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ หรืออยากจะเป็นถามเรื่องว่าเจอกันยังไงเจอกันที่ไหน เมื่อไหร่นาทีเท่าไหร่เฮ้ยนาทีไม่เอาแต่ไม่ยาว เพราะว่าอยากรู้ว่าเจอกันยังไงก็ เมนถามได้หรือ ถามมาเลยครับผมในเพจ Facebook นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย ทุกคนนั่งเงียบอ่ะ
ฮะอะไรเหรอ
บ๊ายบายคุณดูเลยสิ
อ่ะบ๊ายบายนะคะผม
บ๊ายบาย